สวัสดีครับสำหรับคนที่จองส่วนของตัว AirAsia Buffet เฟสสามนะครับ AirAsiaBuffet เฟสสามเนี่ย เราก็สามารถที่จะเข้าไปจองที่นั่งได้เลยนะครับ จองที่นั่งได้เลยสำหรับมือเก่าคงไม่มีปัญหานะครับ ใครที่เป็นเฟสหนึ่งเฟสสองตอนนี้ถ้าจองแล้วบางคนอาจจะ เอ่อ จองวางแผนการเดินทางจนถึง ปีหน้าแล้วเรียบร้อยนะครับ คราวนี้ใครที่นะครับ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับในการที่จะ เอ่อ ใช้บริการของ AirAsia Buffet ครั้งนี้นะครับ ก็ขอให้คำแนะนำนิดหนึ่งก็คือในส่วนของเวลาล็อกอินนะครับ เราก็เข้าไปในส่วนของตัว World Wide Web ที่คุณจองนะครับ เมื่อเช้าใช่เปล่านะครับ AirAsia แล้วก็ เอ่อ dot com นะครับ slash superplus นะครับ แล้วก็ slash ts ts นะครับ หรือบางครั้งแค่ superplus เฉยๆ ก็ได้ enter เข้าไปนะครับ ระบบจะล็อกขึ้นอินขึ้นมานะครับ แล้วระบบคอมพิวเตอร์จะล็อกอินอัตโนมัติเป็นชื่อของเรานะครับ แต่ว่าถ้าไม่เป็นอัตโนมัติคุณก็ล็อกอินในส่วนของตัวสมาชิกของเราเข้าไป นะครับ แล้วก็เริ่มจองในส่วนของเที่ยวบินนะครับ คลิกเข้าไปในส่วนของตรงนี้ นะครับ สิ่งที่คุณจะเจอเจอก็คือจะมีโปรโมชั่นโค้ดขึ้นมานะครับ แล้วก็เขาบอกว่าสิ่งที่กำหนดก็คือต้องจอง สิบสี่ วัน อย่างน้อย สิบสี่ วันก่อนเดินทางนะครับ กดแลกสิทธิ์นะครับ แต่ว่าถ้าใครที่จองสมมติว่าคุณอยู่เชียงใหม่นะครับ แล้วคุณไม่มีบินตรงนะครับ จริงๆเชียงใหม่ก็มีบินตรงเชียงใหม่ ขอนแก่นกระบี่ภูเก็ตอันนั้นจองตรงได้เลย แต่ว่าสมมติว่าเชียงใหม่แต่คุณอยากไปเที่ยวนครพนมใช่ป่ะนะคุณก็ต้องจองเชียงใหม่ ใช่ป่ะนะครับ แล้วก็ส่วนของตัว เอ่อดอนเมืองนะครับ แล้วก็ไปส่วนของนครพนมไม่แน่ใจตัวย่อว่าอะไรนะครับ นั่นคือส่วนคุณต้องจองแยกกัน สอง ส่วนนะครับ เพราะฉะนั้นตัวโปรโมชั่นโค้ดคุณอาจจะต้องเปิด สอง หน้าจอนะครับ แล้วก็สร้างรหัสใหม่ มั่นใจว่าเที่ยวบินคุณ match กันพอดีสามารถต่อเครื่องได้นะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้เอเชียบินทั้ง สอง สนามบินทั้งดอนเมืองนะครับ แล้วก็ส่วนของตัวสุวรรณภูมินะครับ กรุงเทพเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก่อนที่คุณจะ เอ่อเลือกนะครับ มั่นใจว่าคุณเลือกถูกสนามบินนะครับ มั่นใจว่าเลือกถูกสนามบิน หลังจากคุณพร้อมที่จะเลือกสิทธิ์แล้วนะครับ มันก็กดขึ้นมานะครับ คุณก็เลือกสนามบินที่คุณจะเดินทาง เดินทางไปไหนนะครับ วันเวลาที่เดินทางนะครับ จริงๆมันมีส่วนของภาษาไทยนะครับ อันนี้ระบบผมเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็กลับวันไหนนะครับ ตัวโปรโมชั่นโค้ดจะขึ้นมาตรงนี้นะครับ ผมก็เบอร์เบอร์ไว้นะครับ แต่จริงๆก็เออมันก็คือแสดงว่าคุณใช้โค้ดได้นะครับ แล้วก็กดที่ค้นหา search ไป นะครับ เอ่อ ระบบจะแสดงเวลาเที่ยวบินนะครับ คุณก็เลือกได้เลยนะครับ จริงๆมีมากกว่านี้แต่ผมแคปหน้าจอมาแค่สองอันนะครับ คุณก็เลือกว่าเวลานี้ที่สอนเหมาะสมนะครับ ถ้าอยู่ในระบบโปรโมชั่นนะครับ หนึ่งถึงแปด ที่นั่งตามที่ส่วนของเอเชียเขากำหนดไว้ คุณจะเห็นว่ามันลด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ คุณก็จ่ายอยู่ค่าภาษีบินประมาณ หนึ่งร้อย บาทนะครับ คุณกดเลือกเลยถ้าเวลาที่ถูกใจนะครับ ย้ำนิดนึงนะครับ อันนี้จากประสบการณ์นะครับ เราก็ไม่แนะนำให้คุณเดินทางเช้ามากนะครับ เพราะวันเดินทางเช้ามากคุณที่อยู่ไกลสนามบินคุณอาจจะต้องตื่นตั้งแต่เช้านะครับ แล้วก็แต่ว่าถ้าใครนะครับคิดว่ายังมีแรงอยู่นะครับ ก็ไปถึงแล้วอยากเที่ยวเลยเที่ยวให้เต็มที่นะครับ ใช้เวลาว่างเสาร์อาทิตย์ ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าช่วงนี้ต้องรีบจองนะครับ ต้องรีบจองนะครับ ช่วงนี้เพราะว่าถ้าจองช้าเนี่ย เอ่อที่นั่งจะเต็มนะครับ ส่วนใหญ่ช่วงนี้ก็คือศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์อาจจะเต็มที่นะครับ บางคนอาจจะจองแค่เสาร์อาทิตย์สำหรับทริปสั้นๆนะครับ เพราะฉะนั้นรีบจองมั่นใจเวลาดูไว้ให้ดีนะครับ เพื่อวางแผนในการเดินทางนะครับ หลังจากคุณเลือกที่เวลาที่ถูกใจทั้งเที่ยวไปและเที่ยวกลับแล้วนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ ระบบจะ automatic หรือว่ากำหนดว่าคุณจะมันจะสร้างระบบว่าคุณจะมีกระเป๋าเดินทางทั้งไปและกลับ ยี่สิบ กิโลนะครับ คุณกดออกเลยนะครับ คุณไม่ต้องการนะครับ ไม่นั้นค่าคุณอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย แต่ว่าถ้าคุณอยากได้ส่วนของน้ำหนักกระเป๋านะครับ ที่รวมกันแล้วประมาณเกือบพันบาทเนี่ย คุณก็ เอ่อ ยังคงกดต่อไปได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าคุณไม่ต้องการคุณก็กดออกนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ระบบ เข้ามาบวกให้คุณก็คือค่าส่วนของตัวประกันเดินเดินทางนะครับ ถ้าในประเทศคุณคิดว่าไม่จำเป็นคุณก็มากด ตัวส่วนของ No Insurance นะครับ แล้วก็กด continue นะครับ ตรงนี้จะระบบจะหลังจากคุณกดทิ้งหมดทั้งกระเป๋าและส่วนของตัว เอ่อ ค่าประกันนะครับ ราคาจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ จากนั้นคุณก็กด ต่อไปเลยเลยต่อจากนั้นไปเลยนะครับ ตรวจเช็คให้ดีนะครับว่าเดินทางวันที่เท่าไหร่ เดินทางกลับ เดินทางไปวันที่เท่าไหร่ เดินทางกลับวันที่เท่าไหร่นะครับ เดินทางจากสนามบินไหนไปสนามบินไหนนะครับ ขากลับจากสนามบินไหนไปดูเวลาให้เรียบร้อยนะครับ ถ้าใครมีสองขาที่ไปต่อเครื่องมั่นใจว่าคุณต่อได้ทันเวลานะครับ แล้วก็จากนั้น นะครับเขาให้ใส่ระบบนะครับ ตรงนี้อาจจะเป็นเอ่อหน้าสุดท้ายอย่างอื่นก็คงไม่ยากนะครับ ก็ให้ใส่ส่วนของเบอร์เธอแล้วตรงนี้จะขึ้นมาให้คุณกดต่อไปเพื่อจ่ายเงินนะครับ ซึ่งก็ไม่ยากเพราะจ่ายผ่านบัตรเครดิต หรือระบบอื่นก็แล้วแต่สำหรับเอเชียนะครับ ก็คงไม่ยาก อีกหนึ่งนะครับที่คุณต้องวางแผนการเดินทางนะครับ ก็มีไฮไลท์ช่วง high season ที่เขา ห้ามเดินทางครับ แน่นอนช่วงสงกรานต์ช่วงวันหยุดยาวนะครับ จะมีการ ห้ามเดินทางเพราะฉะนั้นคุณลองดูแล้วกันนะครับช่วงมิถุนากลางๆก็อาจจะไหวอยู่นะครับกันยาทั้งเดือนนะครับสิงหาปลายๆอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็กุมภาปีหน้าทั้งเดือนนะครับลองวางแผนให้ดีว่าช่วงไหนที่เหมาะสมกับเรานะครับและอย่าลืมว่านะครับเดินทางได้ตั้งแต่ สิบเอ็ด เมษายน หกห้า ถึง สิบ เมษายน หกหก นะครับเพราะฉะนั้นใครที่มีตั๋วไปจองมาแล้วนะครับก็ลองดูวางแผนการเดินทางนะครับเพื่อไม่ให้คุณนะครับเกิด อะไรนะขัดใจนะครับว่าเอ๊ะมัวแต่ช้าอยู่นะครับคนที่จองไปแล้ว ชิวๆนะครับเอ่อไม่ได้จองพอเข้ากดเข้าไปดูอ๋อไม่มีส่วนของที่นั่งว่างแล้วนะครับเพราะฉะนั้นวางแผนการเดินทางแต่เนิ่นๆนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขในการเดินทางนะครับอาจจะไปเยี่ยมญาติไปพักผ่อนนะครับหรือไปเปิด เห็นอะไรใหม่ๆในจังหวัดใหม่ๆนะครับทั้งเมืองหลักเมืองรองเมืองท่องเที่ยวอะไรประมาณนี้นะครับขอให้คุณมีความสุขกับการเดินทางถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนคุณได้รับทราบด้วยนะครับหรือว่าถ้ามีอะไรที่ อยาก ทราบคำถามเพิ่มเติมนะครับเพราะว่าจริงๆผมใช้บริการทั้งเฟสหนึ่งและเฟสสองของเอเชียมาแล้วนะครับว่ามีอะไรสงสัยมีอะไรอยากแนะนำนะครับหรือว่าคนที่ใช้เฟสหนึ่งเฟสสองมาแล้วมีอะไรที่แนะนำเพื่อนฝูงที่เขาไม่รู้นะครับก็ คอมเมนต์มาใต้ คลิปได้เลยนะครับแล้วส่วนอื่นที่ผมทำในส่วนของ YouTube ก็คือผมเตรียมตัวสอบนะครับสำหรับการเข้าราชการโดยเฉพาะส่วนของกพภาคกนะครับมีทั้งในส่วนของ YouTube และ Facebook นะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับสำหรับการรับชมคลิปนี้สวัสดีครับ